เอ้ย เย่ เอาละครับ กลับมาสยามพลาซ่า เมื่อสักครู่นี้ช่วงที่แล้วคุยกับน้องวิคนเดียวเรื่องผลงานเพลง
ค่ะ
อ่า
ตอนนี้มีทัพหน้ามาเสริมครับผม
ครับผมนะฮะ
นี่เลยอ๊อฟดอกฟ้าอาสยามครับ
นี่สวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
เจ้าของผลงานเพลงโด่งดังตอนนี้ก็คือเพลง
สถานะโสดค่ะ
นี
จำได้ว่าเคยมา
่ มาแล้ว
มารอบนึงแล้ว
พูดเรื่อง
พูดถึงเรื่อง
ค่ะ
เพลง
เพลงแล้วครั้งหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
เมื่อสักครู่ตอนดู MV นะเพลงรอเพราะรักของน้องวิน้องออฟนั่งดูด้วยน้องออฟบอกสวยอะวิสวยอะทำไมวิ
ซึ้งมาก สวย
อืม
สวยอย่างงี้อะ
อิจฉา
แม้แต่ MV ของน้องออฟก็สวยไม่แพ้กัน
ค่ะ
ใช่แล้วนะเป็นเพลงสนุกอีกเพลงหนึ่งก็
นะฮะ ใช่
ค่ะ
ซึ้งๆกันไป
ซึ้งๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนนี้นะฮะเราจะมาคุยกันถึงนี่ดีกว่างานใหญ่ของเรากับ Hilux Vigo Champ สบายดีทีวีลูกทุ่งเฟสติวัลปี 3 นะฮะ
ใช่ครับ
มหกรรมครั้งยิ่งใหญ่ของคนลูกทุ่งนะฮะระดับประเทศเลยทีเดียวงานใหญ่ให้ชมฟรีมีรถแจกกันด้วย
อืม
นะครับ
สองคนที่มาถึงเนี่ยนะฮะก็เราก็อยากจะให้บอกคนดูหน่อยนะครับว่าในงานของเราเนี่ยจะมีอะไรบ้างในปีนี้
ความยิ่งใหญ่
อ๋อ
เริ่มที่คุณออฟก่อนเลยฮะ
คุณอ๊อฟเลยนะคะ ก็จะมีตลาดนัดคนดังค่ะซึ่งมีศิลปินดารามาขายของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ครับ โอ้โห ฮะ
มีโซนตลาดของกินขนมแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ รวมถึง สี่ภาคด้วยเขาเรียกโอท็อปสี่ภาคนั่นเองนะคะมีภาคเหนือ
ใช่
อืม
ภาคกลางภาคใต้มีหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะคะไปซื้อของกินของเยอะแยะมากมายเลย
ครับนี่
ตลาดนัดคนดัง
นะออฟเองก็เป็นคนใต้ด้วย
ใช่ค่ะ
อยากจะทานอะไรเอาถ้าพูดถึงอาหารใต้ออฟอยากจะทานอะไร
แกงไตปลาค่ะ
นี่เอางี้ดีกว่าเป็นคนใต้อยู่แล้วอาหารใต้คงจะทานเยอะแล้ว
แกงไตปลาเลย อ่า
ถ้าให้เลือกทานอาหารภาคอื่นอยากจะไปกินอาหารภาคไหนที่สุดในวันงาน
ถ้าชอบของชอบเลยส้มตำที่สุดเลยค่ะ
อืม
โอ
อีสาน
้ภาคเหนือ
ครับผม
ใช่ อันนี้มีอาทิเช่นด้วยส้มตำของพี่น้อยโพงามก็มีด้วยอย่าลืม
นี่ก็ไปเหมือนกัน
ถูกต้องไปชิมกันได้เลย
ครับ ผมเล่นภาคเหนือไปพอไม่มีใครขัดผมดูโง่ทันทีพอบอกชอบทานส้มตำบอกภาคเหนือคุยกันผมดูโง่เลยเหมือนคนไม่รู้
เอาละ ไอ้นี่ก็ไม่ช่วยด้วย
จริงๆผมรู้นะมันเป็นมุกของผมนะครับคุณผู้ชม
เป็นมุกค่ะเป็นมุก
อะไรคะ
อ่ะ
ภาคอีสาน
ส้มตำไม่ต้องแม่น้อยโพงาม
ค่ะ
ใช่ก็ไปด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
ไปด้วยนะฮะอ่ะนี่คือความพิเศษไปทานกันได้นะครับอ่ะน้องวิมีอะไรมา
อืมครับ น่า
present ครั้งนี้
มีอะไรมา present ต้องเป็นคอนเสิร์ตสิคะ
โอ้โห
แน่นอนนะฮะ
คอนเสิร์ตใหญ่แบบยกค่ายนับร้อยชีวิตเลยทั้ง2วันเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญมีเวทีเล็กๆแล้วไม่เล็กอย่างเดียว
ใช่
อืม
มันยิ่งใหญ่อีตรงที่ว่ามันเป็นสบายดีเรดิโอโชว์แจ้งเกิดค่ะ
นี
โอ้
่
ย
แล้วที่สำคัญชนะเวทีนี้ได้ออกซิงเกิลด้วยอ่ะ
จริงจริงจริง
นี่คือภาพเวทีนะฮะสบายดีเรโดโชว์แจ้งเกิดนะครับก็จะมีศิลปินไปโชว์ด้วยนี่พี่นัทนะฮะ
ครับผมแล้วก็ใครที่ร้องแล้วได้รางวัลชนะเลิศเนี่ยนะครับ คุณก็มีสิทธิ์นะฮะอาจจะมีสิทธิ์ออกเทปนะฮะออกซิงเกิลนะฮะจากค่ายอาสยามของเรา
ค่ะ
โห
ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะออก
ออกเทปเลยอ่ะ
<laughs> มันติดปาก
เทป
ออกเทปไม่ได้ออกเทป
ออกเทป มีซิงเกิล
ครับผม
ซิงเกิลค่ะ
ใช้นามสกุลอาสยามอย่างเช่น่
ใช
อุ้มกัสยาอาสยาม
อื
ยิ้มอาสยามอย่างนี้
ม
ค่ะ
การดาอาสยามเดี๋ยวก็จะมีเพลงออกมาด้วย
ครับผม
อืมค่ะ
นะและจ๊อบจี้อาสยามก็รออยู่เร็วๆนี้
ร้อย
เร็วๆนี้
อ๋อฮะ
ครับผมอันนี้คือเป็นเวทีของสบายดีเรดิโอโชว์แจ้งเกิดนะครับ
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
พูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตน้องวิพูดมาเนี่ยมันจะต้องมีโชว์อยู่แล้วนะฮะถามดีกว่าว่าทั้งสองคนเนี่ยโชว์วันไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเท้าความก่อน26ตุลาคมวันแรกเป็นธีมอะไรครับคุณเก่งกี้
วันที่26นี้จะเป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิต
ค่ะ
ค่ะ
27ตุลาคม
27จะเป็นลูกทุ่งวาไรตี้
นี
ก็จะมีทั้ง่ลูกทุ่งมีทั้งแนวลูกทุ่งป๊อปแดนซ์อะไรพวกนี้มีเยอะแยะมากมาย
ป๊อปแดน ถามน้องออฟก่อนขึ้นเวทีวันไหน
ของเราก็จะเป็นวันที่ 26 ค่ะลูกทุ่งเพื่อชีวิต เพราะว่าเนื่องจากมีการแสดงพิเศษด้วยเกี่ยวกับ
อืม
อ๋อ
ศิลปะวัฒนธรรมอะไรก็ลองไปติดตามกันดูนะ
อืม นี
อึบไว้ก่อนอึ
คะ
่
อึบไปก่อน
อบอบอบ
บไว้ก่อน
อุ๊ย
อบ
หนูก็อึบตามด้วยเลย
อุบไว้ก่อน ครับ
อุบไปก่อน
อุบ
โอเค
อุบไว้ก่อน
ขอโทษครับ
ค่ะ
แต่รับรองว่าโชว์พิเศษแน่นอน
ค่ะพิเศษแน่นอนค่ะวันที่ 26 นี้ค่ะ
แล้วก็เพลงสถานะโสด
สถานะโสดนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะเราไปอะโสดกันหน้าเวทีนะ
มีอยู่แล้ว
ซ้อมร้องซ้อมเต้นกัน
คะ
อืมค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ออฟไปแล้วแล้ววิล่ะครับ
ส่วนน้องวิก็ไปอ่ะอ่ะอ่ะรอพอละ
ลองไม่ต้องอะฮะ
น่ารักมากช่วยเชียร์
เดี๋ยวก่อน ของวินี่ขึ้นวันไหนวันน่าจะวันที่27อยู่แล้ว
27ค่ะ
ครับผม
รอพอรักค่ะ
โอ้ได้ฟังสดๆแน่นอนนะ
แน่นอนค่ะ
รอเพราะรัก
จะบอกว่าเตรียมไว้ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ
จริงหรือเปล่าเป็นการร้องรอเพราะรักสไตล์ฮิปฮอปนะฮะที่น้องวิจะทำ
จริงค่ะ มีเต้นผสมด้วย
อ๋อ
และเธอไม่เคยหยุดหายใจเต็มที่เต็มล้นเต็มที่
ขาเจ็บมันยังคึกนะนี่
ครับ
ขาแพงฮะมันโง่เตะฟุตบอลนะ
อ๋อ
อืม
ขาแพงนะฮะนี่ก็เป็นการโชว์ของทั้งสองคนแน่นอนเรื่องของ
ครับครับ
ค่ะ
คอนเสิร์ตผ่านไปเรียบร้อย
ค่ะ
มาเรื่องของการขายของบูธของเราดีกว่า ออฟมีอะไรไปขายหรือเปล่า
ของออฟมีเสื้อผ้ามี2ซิงเกิลเลยนะคะเดี๋ยวขอแอบไว้ข้างหลัง
โห
โอ้
อันนี้เลยถอนตัวไม่ง่ายถอนใจยิ่งยากกว่าแล้วก็เสื้อสถานะโสดใหม่ล่าสุดเลยอันนี้นะคะรับรองว่า
อันนี้อันแรกนะฮะ
อืม
ไปซื้อไปสามารถไม่ได้แจกค่ะไปขาย
บอกก่อนเลยนะฮะว่าไม่ได้แจกนะฮะ
อ๋อไม่ใช่
รีบบอกเลยนะฮะ
เดี๋ยวหลายคนถามรีบบอกเลย
แถมบนเสื้อยังมีรหัสเอทหาร
มีรหัสดาวน์โหลดด้วย
ถูกต้องค่ะ
ด้วยฮะ
รหัสดาวน์โหลด
ดอกจัน 223633นะคะสถานะโสดออฟดอกฟ้าค่ะ
ก็จะมี2ลายอย่างนี้ให้เลือกกันด้วย
ใช่ก็จะ
ไปซื้อ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับแล้วก็ใครที่จะไปซื้อของร้านคุณออฟนี่ไปถ่ายรูปไปเลยได้ไหมฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะแจกพร้อมลายเซ็นด้วยเลยค่ะถ้าใคร้ซื้อเสื้อก็จะ
โอ
ใช่
ให้พร้อมลายเซ็นเลยมีรูปถ่ายด้วยให้
ใครอยาก ใครอยากจับมือจับมือได้ไหมฮะ
จับมือจับได้หมดเลยค่ะจับได้ทั้งตัวเลย
โอ้ย
ฮะ
เฮ้ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ย
เจอกัน 26เจอกัน
หมายถึงพี่ หนูหมายถึงพี่
ฮะ
หนูหมายถึงพี่จ๊อกจี้
อ้าว
อ๋อครับผม
อ๋อจับจ็อกจี้
ของหนูจับแค่มือไงแต่ให้พี่ก็จับได้ทั้งตัว
อ๋อได้เลยนะฮะส่วนใครที่ไปถ่ายรูปจากเอามือถือถ่ายรูปไปปริ้นร้านผมได้นะฮะ
ได้ไหมพี่
นี
ครับผม
บูธผมป่ริ้นได้ฮะรับปริ้นฮะ
ฮะ
บางคนเอาโทรศัพท์ถ่ายไง
งง
เอาแบบว่า
เอาโทรศัพท์ถ่ายไง
เอาออกมาได้เลย
แต่อยากจะปริ้นมาที่บูธผมได้
อ๋อ
อ๋อบูธแกรับปริ้นเหรอ
อ๋อรับปริ้น
ผมอะไรที่เป็นตังผมรับหมดแหละฮะ
ครับผมดีมาก
ครับผม
อืมค่ะ
อันนี้คือคุณออฟนะมีเสื้อนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
น้องวีจ้ามีอะไรมาขายจ้า
จ้ะ หนูอะจ๊ะหนูก็พี่กุ้งส่งมาค่ะบอกว่าไข่น้ำพันเหมือนเดิมค่ะ
น้ำพันช์
เฮ้ยปีที่แล้วผมได้ทานน้ำพัน
โอปีแล้วบูธเราอยู่ข้างๆกันเลย
ปีที่แล้วแบบว่าใช่ปีที่แล้วนี่มาแบบหนึ่งคันรถ ค่ะกับสองคันรถ
โอ้โห
ข
ก็เอา
คนเก่า
นตังฮะ
อ๋อขนตัง
ขนตังกลับฮะ
ครับผมเฮ้ยแต่อร่อยจริงๆ
โอ๊ตไม่ได้หิวไม่ได้แบบว่าคือกินน้ำร้านเขาตลอดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปซื้อเลยฮะบูธเรา
เอาแล้วไปซื้อร้านเขาไหม
ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
กินฟรีเห
แม่
ไอ้
รอคะ
ก็ส่งให้ตลอดเอาไปเอาไป
นี่ไปกด ไป นะฮะปีนี้ก็ไปทานได้เอานอกจากน้ำพันแล้วมีอะไรอีกไหม
ก็มีเสื้อผ้ามือสองของพี่กุ้งแล้วก็ของน้องวีด้วย
เฮ้ย
ของพี่กุ้ง
ที่คุณกุ้งใส่แล้ว แบบไม่กี่ครั้งเอามาเนี่ยนะ
ใช่พี่กุ้ง
สุดยอดแม่ยกเตรียมน้ำหมากกระชอกครับผม
<laughs>
ผมบอกกันเลยฮะแม่ยกเตรียมน้ำหมากกระชอกครับผม
ขอสักชุดหนึ่งไม่ต้องซัก
เสร็จปุ๊บทานน้ำพันเสร็จแล้วซื้อเสื้อออฟดอกฟ้าแล้วมาทานสตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ตครับผม
โอ้
แล้วก็มีซูชิอาหารญี่ปุ่นชอบนะ
โอ้โห
ชอบมากค่ะชอบมาก
มาทานกันได้
ฟรีใช่ไหมคะฟรี
ฟรีท่านน้องวิผมฟรีอยู่แล้วออฟด้วยนะฮะ
ฟรี ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าผมไม่อยากจะไปชิมนะฮะ
มากันเลย ผมจะถีบกลับบูธคุณเลยฮะแม่
ไอ้น้ำแดงปั่นผมก็ไม่อยากจะกินอะไรหรอกครับ
สตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ต
เอาไม่ใช่น้ำแดงปั่นแล้วฮะมันมีมากกว่านั้น
ไม่ใช่ นะฮะ และพิเศษมากปีที่แล้วผมภูมิใจมากขออนุญาตนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ของน้องวีกับคุณกุ้งเกิดวันที่27ตุลาคมปีที่แล้วจาก27ตุลาคม
ใช
แล้ว
่
อ๋อ
ตรงกับวันเกิดผมด้วยแล้วปีนี้ก็ตรงกันอีกปีแล้วเป่าเค้กพร้อมกัน
ใช่ค่ะ ใช่
แม่น้องวินะฮะเป่าเค้กอูยู่พอจ๊อบบอกว่าวันเกิดผมโอ๊ตอยากจะจุดไฟคืนเลยฮะไม่น่าเป่าวันเกิดเดียวกันเลย
แม่หน
เดี๋ยววันนี้นัดกับคุณแม่ไปแล้ว
อ๋อนัดไป
ใช่
วันที่ 27เดี๋ยวจะไป
แล้วเหรอฮะ
ค่ะ
เป่าเค้กด้วยกันอ่ะมาถึงตอนนี้เดี๋ยวให้ทั้งคู่นะเชิญชวนกันหน่อยมาเที่ยวงานกันอ่ะเริ่มที่คุณออฟครับ
ค่ะ
ค่ะออฟนะคะก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆทุกท่านเลยนะคะของค่ายอาสยามไปลูกทุ่งเฟสติวัลกันวันที่ 26 และก็ 27 นี้นะคะ 2 วันเลยแจกรถนะคะแจกรถวันละคันด้วย
2 วันก็2 คัน
ถูกต้องค่ะวันละคันนะคะมี2วัน2คันเลยแล้วก็มีลุ้นโชคมากมายเลยอย่าลืมไปประกวดกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้เป็นศิลปินของอาสยามกันด้วยไปกันเยอะๆนะคะ
นี
โอ้โห่ ยอดเลยนะอย่าลืมไปกันอ่ะน้องวิครับ
นุ้ยก็ฝากไว้ด้วยละกันไปเที่ยวกันนะคะจะบอกว่านึกถึงศิลปินนึกถึงหน้าศิลปินอาสยามคนไหนเห็นหมดเลยมากันหมดทุกคนแน่นอนค่ะยัง
ค่ะ
โอ้โห
ไงก็ มาเที่ยวกันด้วยและที่สำคัญเที่ยวปุ๊บได้รถกลับด้วยอ่ะนะ
ต้อง
ไม่มีที่ไหนแล้วค่ะมาเที่ยวกันเถอะค่ะที่อาสยามของเราค่ะ
แน่นอน ครับผมนะ 26และ27ตุลาคมนะกรมทหารราบที่11รักษาพระองค์นั่นเอง
ครับผม ครับผมนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นจริงๆยังมีโอ้โซนต่างๆอีกมากมายเลยด้วยนะครับผม
ใช่ตอนนี้เรื่องผลงานกันบ้างให้ฝากผลงานไม่ดีกว่าออฟเชิญเลยครับ
ค่ะแล้วก็ต้องขอฝากด้วยนะคะเพลงใหม่ล่าสุดเลยสถานะโสดนะคะอย่าลืมดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 223 633 แล้วโทรออกนะคะฝากไว้ด้วยส่ถานะโสดค่ะ
นี
เย
ครับ
้
วิครับเชิญครับ
สำหรับน้องวิก็ขอฝากเพลงช้าๆซึ้งๆไว้ด้วยค่ะกับเพลงรอเพราะรักนะคะก็หาชมกันได้แล้วทางช่องสบายดีทีวีนะคะก็โหลดกันได้ค่ะดอกจัน223 220ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณนะวิรดาวงศ์เทวันอาสยามและออฟเดอะฟ้าอาสยามด้วยนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากครับผมนะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณ
เมื่อช่วง
ะ
มากๆค่ะ
นี้แล้ว น้องวิส่งเพลงตัวเองละเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวให้ออฟส่งเพลงตัวเองบ้างดีกว่าไปชม
ส่งเพลงนี้เลยนะคะเพลงสนุกสนานนะคะแต่งเองร้องเองเล่นมิวสิกวิดีโอเองด้วยสถานะโสดจ้า
เชิญชมครับผ
เย
มขอบคุณนะคร้ับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
ค่ะ